หนูจะใช้งานยักษ์จินนี่ หนูต้องใช้ pure thought หรือความปรารถนาอันบริสุทธิ์ ที่จะใช้งานยักษ์จินนี่ ไม่ไปใช้งานยักษ์จินนี่ด้วยความเคลือบแคลงสงสัยอันไม่บริสุทธิ์ ใช้พลังงานบริสุทธิ์ในการใส่คำสั่งหรือในการสั่งยักษ์จินนี่ อย่างเช่นนะคะ ฉันเป็นมหาเศรษฐี และเวลามันเป็นพลังบริสุทธิ์เนี่ย มันจะไม่มีถัดจากนั้นว่าเป็นยังไงวะ มันจะมายังไง มันจะเป็นยังไง สามคำอันตรายต้องห้ามเลย มันจะมายังไง มันจะมาเมื่อไหร่ มันจะมากับใคร มันจะมาที่ไหน อุสารพัด who what when where why เนี่ย มันเป็นอันตรายที่ระดับที่ cancel ทุกอย่างไปเลยนะคะ มันคือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของความไม่เชื่อมันไปทำลายล้างของ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่สั่งสมมาตลอดชีวิตเลย แค่เผลอเผลอไผ่สไลเดอร์นิดเดียวว่ามายังไงวะ มันคือการ cancel ยักษ์จินนี่ไม่ต้องไปทำงาน กลับไปนอน บอกยักษ์จินนี่กลับไปนอน อย่างเช่น น้องน้องพี่ต้องการได้บ้าน ยี่สิบ ล้าน แล้วก็ไปถาม น้องจะหามาได้ยังไง น้องจะทำยังไง บอกมาหน่อย อันนี้คือยุ่งงานจักรวาล ยุ่งงานกับยักษ์จินนี่ ยักษ์จินนี่คือ อ่า ถ้าจะถามขนาดนี้ไปทำเองเลย ถ้าจะยุ่งขนาดนี้ไปหาไปหาคำตอบเอาเอง